ไปแรกที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐกันบ้างครับลงพื้นที่ที่เกาะงันสุราษฎร์ธานีตรวจติดตามประเมินผลการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของอำเภอเกาะพะงันครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่าครับสำนักงานปปทเขตแปดบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้แก่ปปชสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในที่ว่าการอำเภอเกาะพะงันและก็เครือข่ายภาคประชาชนนะครับลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบนะครับประเมินโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำฐานประเวศอยู่ที่ตำบลบ้านใต้อำเภอเกาะพะงันงบประมาณทั้งหมดห้าร้อยสิบแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นหกร้อยบาทนะครับซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สิบห้ากรมชลประทานครับ
ในการตรวจติดตามค่ะก็มีผู้อำนวยการสำนักก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สิบห้าหัวหน้าโครงการและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมชี้แจงรายละเอียดนะคะโดยโครงการนี้จัดสร้างเพื่อที่จะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำต้นทุนสำหรับผลิตน้ำประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคสนับสนุนการท่องเที่ยวการเกษตรและก็ป้องกันอุทกภัยในพื้นที่ค่ะรายละเอียดก็ประกอบไปด้วยเขื่อนดินความจุ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านลูกบาศก์เมตรอาคารระบายน้ำหล่อนอาคารท่อส่งน้ำถนนบนสั้นเขื่อนถนนบำรุงรักษาถ่ายเขื่อนถนนขาวหัวงานถนนทดแทนระบบไฟฟ้าและก็งานปรับปรุงท่านราค่ะโดยมีกำหนดก่อสร้างทั้งแมตเก้าร้อยวันค่ะสิ้นสุดสัญญาเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งปัจจุบันค่ะก่อสร้างไปได้เพียงสามสิบเก้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์
อืม อืม อื ม
เท่านั้นค่ะอันนี้ล้าช้าไปว่าแผนหก
ครับ
หกสิบจุดเออนั่นแหละค่ะเนื่องจากว่ามีปัญหาการส่งมอบพื้นที่อุทยานและก็ป่าไม้รวมถึงปัญหาน้ำท่วมและถนนค่ะการส่งผลให้ต้องพิจารณาขยายสัญญาและก็มีการเรียกค่าปรับผู้รับจ้างกันด้วยค่ะ
หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ ครับคณะติดตามนะครับได้เน้นย้ำให้การบริหารสัญญาเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะครับสำหรับความเสี่ยงการทุจริตกรมชลประทานชี้แจงว่าโอกาสเกิดขึ้นนั้น ในขั้นตอนการคุมงานครับและการตรวจรับงานหากเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามนะครับแบบและก็ข้อกำหนดในสัญญาจึงย้ำให้ทุกฝ่ายเนี่ยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการทุจริตที่กำหนดไว้ทางนี้การตรวจติดตามดังกล่าวเป็นไปตามมติครม.นะครับเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์หกห้าที่เห็นชอบให้โครงการเนี่ยประมาณตั้งแต่ห้าร้อยล้านบาทขึ้นไปเนี่ยต้องประเมินความเสี่ยงการทุจริตพร้อมทางกำหนดมาตรการการ ความเสี่ยงนะครับส่งให้ปปท.ติดตามตรวจสอบและประเมินผลอย่างต่อเนื่องนะหกห้าร้อยวันล้านนี่ผันปลื้นี่แต่ว่าเล่แล้วเนี่ยเก้าร้อยวันก็เลยมาแล้วแต่เดือนกรกฎาคมน้องงอม
ค่ะ อืม เราสร้างไปได้ฮิตเดียวเลย
เออสร้างไปได้ไม่ถึงครึ่งทีไม่ถึงครึ่งทีนะครับอ้าวแต่ว่าเป็นความหวังของพี่น้องก็อันนะพอหน้าแรงเนี่ยน้ำไม่มีแล้วแต่ถ้าได้โครงการนี้มาสำเร็จเนี่ยก็แน่นอนพี่น้องเรียกร้องกันมายาวนานแล้วนะ
ไม่ถึงครึ่งใช่แล้ว อืม ค่ะ อืมอ่ะอันนี้ก็ตรวจสอบกันไปนะคะ
อืม ครับ